สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision สปป.ลาว เตรียมสร้างทางด่วนเส้นใหม่ออกสู่ชายแดนเวียดนาม กรมส่งเสริมการลงทุนกระทรวงแผนการและการลงทุน ได้ร่วมกับบริษัทเอกชน ได้จัดการประชุมผ่านระบบทางไกลเพื่อหารือเกี่ยวกับกำหนดจุดเชื่อมโยงที่สำคัญของโครงการทางด่วนจากนครหลวงเวียงจันทร์แขวงไซสมบูรณ์แขวงเชียงขวางแขวงหัวพันและออกสู่ชายแดนลาวเวียดนามโดยเนื้อหาในบางช่วงได้มอบหมายงานให้กับกรมขัวทางกรมโยธาธิการขนส่งเป็นหน่วยงานหลักเพื่อประสานงานกับแผนโยธาธิการและขนส่งแขวงนครหลวงเวียงจันทร์เพื่อหารือลงตรวจพื้นที่ที่คาดว่าจะเป็นพื้นที่สร้างถนนผ่านไปได้ในแต่ละเมืองเพื่อสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นโดยเฉพาะให้มีจุดเชื่อมโยงที่เป็นเอกภาพระหว่างแขวงกับแขวงหลังจากการสำรวจเสร็จแล้วครับให้รายงานตรงต่อกระทรวงโยธาธิการขนส่งเพื่อพิจารณารับรองจุดสำคัญที่ทางด่วนจะตัดผ่านโดยเบื้องต้นครับจะมอบให้บริษัทเอกชนดำเนินการคัดเลือกในลำดับต่อไปหลังจากที่มีการลงนาม MOU แล้วกระทรวงโยธาธิการและขนส่งจึงออกข้อตกลงนะครับเพื่อแต่งตั้งคณะวิชาการกรมขัวทางประสานงานกับแผนกโยธาธิการและขนส่งแขวงนครหลวงเวียงจันทร์เพื่อทำการร่วมกันและเนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงทำให้เปลี่ยนวิธีการทำงานเป็นแบบประสานข้อมูลประชุมผ่านระบบออนไลน์โดยผลการประชุมครับได้เห็นชอบจุดเชื่อมโยงของเส้นทางโครงการทางด่วนนครหลวงเวียงจันทร์แขวงไซสมบูรณ์แขวงหัวพันและแขวงเชียงขวางออกสู่ชายแดนลาวเวียดนามด่านน้ำโสยตามข้อมูลที่แขวงได้กำหนดและสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นได้แก่นครหลวงเวียงจันทร์เริ่มจากสามแยกทางหลวงแห่งชาติหมายเลข13ใต้หลักกิโลเมตรที่21แขวงไซสมบูรณ์จุดเชื่อมโยงเทศบาลเมืองล้อนซางจุดบ้านเซียมมีเมืองล้อนซางจุดเทศบาลเมืองอนุวงศ์และผ่านไปยังเขตเมืองล้องแจ้งแขวงเชียงขวางจุดบ้านเซียงเหนือเมืองผาไซจุดบ้านนาหอยเมืองแปกจุดบ้านค่ายยอดงึมจุดบ้านคายยอดงึมเมืองแปกจุดบ้านคำเมืองจุดบ้านน้ำหยดเมืองคำแขวงหัวพันจุดเทศบาลเมืองหัวเมืองบ้านนาสลาด จุดเทศบาลเมืองซำเหนือจุดเทศบาลเมืองเวียงไซจุดบ้านห้วยหึงเมืองเวียงไซไปยังจุดสุดท้ายชายแดนลาวเวียดนามด่านน้ำโสย
ฝากกดติดตามกด
แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
แชร์กดไลค์เป็นกำลังใจ
สบายด
ให้กันี แน่เด้อ